สวัสดีค่ะ วิดีโอชุดนี้เป็นการ ทำเป็นการเริ่มใช้ SmartBiz Accounting นะคะ ตั้งแต่การติดตั้งโปรแกรม SmartBiz Accounting เลยนะคะ เราจะมาดูวิธีการติดตั้งแล้วก็คีย์ข้อมูล ในส่วนของการเริ่มตั้ง เริ่มบริษัทใหม่นะคะ อันดับแรกนะคะ ถ้าเรามีโปรแกรม SmartBiz Accounting นะคะ เราก็ใส่แผ่นโปรแกรม SmartBiz Accounting เข้าไป แล้วก็กด ไปที่โฟลเดอร์ของ ซี ดี เพื่อที่จะทำการ Setup โปรแกรม SmartBiz Accounting นะคะ ถ้าเราไปที่โฟลเดอร์ Setup SmartBiz Accounting ใช่ไหมคะ เราก็คลิก ที่ Setup นี้นะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ ระบบก็จะทำการขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้นะคะ เป็น Crystal Software ทู นะคะ จะเป็นการเริ่มการติดตั้งนะคะ เราก็จะเริ่มการติดตั้งโดย คลิกที่ปุ่มถัดไปค่ะ คลิกที่ปุ่มถัดไปนะคะ แล้วก็คลิกที่ถัดไปอีกค่ะ แล้วก็ โปรแกรมก็จะให้ติดตั้งซอฟต์แวร์พื้นฐานนะคะ สถานะการติดตั้งซอฟต์แวร์พื้นฐานก็ คลิกถูกทั้งสองรายการแล้วนะคะ แล้วเราก็กดทำต่อไปอีกนะคะ กด next ค่ะ กด next นะคะ แล้วก็ โปรแกรมโปรแกรมก็จะขึ้นให้ถามว่าให้เลือกโปรแกรมที่จะต้องการติดตั้งนะคะ เราจะต้องการติดตั้งโปรแกรม SmartBiz All นะคะ เราก็คลิกถูกที่ SmartBiz All ค่ะ คลิก next นะคะ โปรแกรมก็ทำการ preparing to install นะคะ เป็นการ install โปรแกรม SmartBiz Accounting ค่ะ โปรแกรม SmartBiz Accounting All ที่เราคลิกถูกเลือกนี้นะคะ จะเวลาติดตั้งเสร็จแล้วก็จะปรากฏไอคอนทั้งสี่ไอคอน ทางซ้ายมือที่เห็นอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเกิดจากการที่ได้ติดตั้งโปรแกรมมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีทั้ง อาร์ ยู SmartBiz Accounting อาร์ ยู SmartBiz เอ็ม อาร์ พี อาร์ ยู SmartBiz Payroll แล้วก็ อาร์ ยู SmartBiz All นะคะ ซึ่งเราก็จะมาใช้ตรงโปรแกรม อาร์ ยู SmartBiz All ตรงนี้นะคะ ติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกเสร็จสิ้นนะคะ จะขึ้นหน้าต่าง Installation Installation อย่างนี้มาให้นะคะ เราจะเลือกตัวเลือกที่สามนะคะ ก็คือ New Installation with Develop Forms and Chart of Account Recommended นะคะ เป็นการติดตั้งโดยมีการผูกบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอันที่ตัวเลือกอันที่สองเนี่ย New Installation with Example Data ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการติดตั้งโปรแกรมโดยมีรายการตัวอย่างของบริษัท Crystal Solar มาให้แล้วนะคะ เป็นข้อมูลตัวอย่างทั้งรายการค้ารายการต่างๆ แต่เราจะเลือกตัวเลือกที่สามนะคะ กดตัวเลือกที่สามค่ะ แล้วหน้าต่างก็จะขึ้นให้ Save to นะคะ เราจะ Save to ที่โฟลเดอร์ไหน ได้ไหน แล้วก็เลือกที่โฟลเดอร์นั้น โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะเซฟให้ที่ Drive C ชื่อโฟลเดอร์ SmartBiz Win แล้วก็เก็บใน เอฟ เอ็ม Data นะคะ แต่กรณีนี้วิทยากรจะเลือกเซฟที่ Drive D นะคะ แล้วก็เซฟที่ SmartBiz Win แล้วก็ เอฟ เอ็ม Data นะคะ กดโอเคค่ะ ถ้าเราเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะ save to ได้แล้วนะคะ ในกรณีที่เราเกรงว่าชื่อโฟลเดอร์ของเราเนี่ยจะซ้ำกับโฟลเดอร์ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ เราก็สามารถที่จะ rename โฟลเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยการคลิกที่ตรงนี้นะคะ เราจะไปเพิ่มชื่อใน เอฟ เอ็ม Data ค่ะวิทยากรขอเพิ่มชื่อเป็นชื่อ เอฟ เอ็ม Data Show แล้วกันนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะทำการ installing copy process ให้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ install ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าที่เราติดตั้งไปนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนมันเป็นยังไงรูปร่าง SmartBiz เป็นยังไงนะคะ เราจะไปคลิกที่ อาร์ ยู SmartBiz All ค่ะ เวลาเราจะเข้าโปรแกรมเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ Windows เจ็ด Windows Vista หรือ Windows แปด นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องคลิกขวานะคะ เราก็ไปที่ Run as Administrator นะคะ เราก็จะเข้ามาที่ โปรแกรม SmartBiz Accounting นะคะ เห็นว่ามีโฟลเดอร์หลายโฟลเดอร์เลยนะคะ ให้เราเลือก อันนี้เนี่ยเป็นโฟลเดอร์ที่วิทยากรเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มีหลายโฟลเดอร์เลยใน Directory ข้อมูลของบริษัท ทีนี้เราจะเลือกข้อมูลที่ เราได้ set up set up เมื่อกี้นี้นะคะ เราได้ install เมื่อกี้ เราก็จะเลือก directory นะ เปลี่ยน directory เป็น directory เมื่อกี้ที่เราได้ install ลงไปนะคะ วิทยากรเก็บไว้ที่ ไดรฟ์ D นะคะ ชื่อ folder SmartBiz นะคะ แล้วก็เป็นไฟล์ Data Show นะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ จะเห็นได้ว่า เมื่อกี้นี้นะคะ เราสังเกตตรงชื่อโฟลเดอร์นะคะ โฟลเดอร์ที่วิทยากรบันทึกก็คือโฟลเดอร์ เอ็ม Data Show นะคะ เราเลือกที่โฟลเดอร์ M Data Show ค่ะ เพราะเราจะใช้งานที่ ข้อมูล directory ตรงนี้นะคะ ที่ขึ้นชื่อบริษัทยังไม่ระบุเจ้าของ เนื่องจากเราเพิ่งเริ่มใช้งานระบบยังไม่มีการระบุเจ้าของแต่อย่างใดนะคะ เราก็จะเลือก ชื่อบริษัทชื่อนี้นะคะ กด enter หรือกดเลือกนะคะ หรือกด double click ก็ได้นะคะ เราก็ log in Big Boss นะคะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ จะสังเกตว่าเมนู text bar ต่างๆ เนี่ย เป็นภาษาอังกฤษ เราจะไปเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะคะ ไปที่ Organization Structure and Configuration นะคะ เราจะไปเปลี่ยนตรง Configuration นะคะ Change in Interface Language นะคะ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ double click ค่ะ เปลี่ยนจาก English เป็นไทย แล้วก็กดโอเค เปลี่ยนอีกอันที่สองนะคะ Change Menu Language นะคะ เปลี่ยนจากอังกฤษเป็นไทยนั่นเองค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ Change Century Mode นะคะ เปลี่ยนจากคศเป็นพศค่ะ แล้วก็กดโอเคนะคะ แล้วเราจะต้องทำการ log off แล้วก็ log in เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมก็จะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้นะคะ เราก็ทำการ log in อีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นว่าโปรแกรมเมนู Text Bar ต่างๆเนี่ยเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำในการใช้งานตามกรณีศึกษานะคะ ในตำราเรียน ACC สามสองสี่ศูนย์ หน้าที่ สามร้อยเก้าสิบแปด นะคะ เป็นการใช้งานตามกรณีศึกษา ขั้นแรกนะคะ เราจะไปกำหนดโครงสร้างองค์กร Organization Structure นะคะ เราจะไปกรอกรายละเอียดของบริษัทค่ะ เราจะไปที่เมนูหลักนะคะ กด Workflow ค่ะ เราจะมาแก้ไขตรง Organization Structure นะคะ คลิกที่ Organization Structure ค่ะ เราก็ไปที่เพิ่มและแก้ไขรายละเอียดของบริษัทนะคะ ในที่นี้รายชื่อบริษัทเนี่ยยังเป็นรหัส ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ยังเป็นชื่อบริษัทยังไม่ระบุเจ้าของนะคะ เราจะไปแก้ไขตรงนี้นะคะ กดแก้ไขหรือ เอฟ สอง นะคะ รหัสบริษัทก็เหมือนเดิมนะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชื่อภาษาไทยเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อของนักศึกษา เป็นชื่อของนักศึกษานะคะวิทยากรก็เป็นนักศึกษาท่านหนึ่งนะคะ ตรงรหัสบริษัทเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นรหัสนักศึกษานะคะที่อยู่ภาษาไทยนะคะ เราก็ใช้ที่อยู่ตามกรณีศึกษาในหนังสือได้เลยนะคะเราจะมาตรงเบอร์โทรก็ใส่เป็นเบอร์โทรของนักศึกษา เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ก็ใส่เป็นเบอร์โทรของนักศึกษานะคะ ตรงที่อยู่ภาษาสองนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นชื่อ email address ของนักศึกษาค่ะ วันที่เริ่มรอบบัญชีก็คือวันที่หนึ่งเดือนมกรานะคะ วันที่เริ่มใช้ระบบก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนมกราคมพศนะคะ เปลี่ยนเป็นพศสองห้าห้าสี่ตามกรณีศึกษาในหนังสือนะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีในที่นี้ก็ใส่เป็นรหัสของนักศึกษานะคะ แล้วก็มาที่หน้าที่สองค่ะ เราสามารถกด Page Down ได้นะคะ มาที่หน้าที่สองเราไม่ต้องแก้ไขเอกสารอะไรนะคะ หน้าที่สามก็ไม่ต้องแก้ไข หน้าที่สี่ก็ไม่ต้องแก้ไขเอกสารอะไรนะคะ อันนี้ก็กดให้ดูเฉยๆนะคะ เราบันทึกรายการรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกลับไปแก้ไขได้ถ้ามันไม่ถูกต้องนะคะ ตรวจทานเรียบร้อยแล้วก็กด เอฟ สิบ หรือบันทึกนะคะ ไม่ต้องการที่จะเพิ่มรายละเอียดอื่นๆก็กด Escape out ค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมฐานข้อมูลระบบต่างๆนะคะ เป็นการ Setup Master File นะคะ เป็นขั้นตอนที่สองนะคะ ของการใช้งานตามกรณีศึกษาค่ะ เราจะไปเพิ่มรายชื่อผู้จำหน่ายนะคะ สามารถดูได้ที่หน้า สามร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ในหนังสือ ACC สามสองสี่ศูนย์ ค่ะ รายชื่อผู้จำหน่าย เราจะเข้าไปเพิ่มที่ระบบซื้อนะคะ เราจะไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ ไปที่ Workflow นะคะ แล้วเราจะไปที่ Setup Master File นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มฐานข้อมูลค่ะ เราจะไปที่เพิ่มและแก้ไขรายชื่อผู้จำหน่ายนะคะ จะเห็นว่าไม่มีรายการเพิ่ม ไม่มีรายการผู้จำหน่ายรายไหนเลยนะคะ เราจะทำการเพิ่มโดยการกด เอฟ สาม หรือเพิ่มนะคะ รหัสนะคะก็ตามเคสกรณีศึกษาในหนังสือเลยนะคะ เป็นรหัส เอส ศูนย์หนึ่ง นะคะ ชื่อภาษาไทยคือบริษัท ซัมซุงจำกัดค่ะ ที่อยู่ หนึ่งห้า กรุงเทพ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ หน้าต่อไปนะคะ เลขผู้เสียภาษีเราก็สมมติเอานะคะ หน้าต่อไปนะคะ ถามเรามาดูตรงนี้ค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่หรือไม่นะคะ เราก็ใส่ yes นะคะ สาขาสำนักงานใหญ่ สาขาในรายงานภาษี ก็เป็นสาขาสำนักงานใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะคะ บันทึกรายละเอียดเสร็จก็กด เอฟ สิบ ค่ะ ต่อไปรายชื่อผู้จำหน่ายคนที่สองนะคะ รหัส S ขีดศูนย์สองค่ะ ชื่อภาษาไทย บริษัท โซนี่ จำกัด ที่อยู่ภาษาไทย หนึ่งสอง ถนนวิภาวดี เขตดินแดง กรุงเทพนะคะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ค่ะ มาแก้ไขตรงเลขที่ผู้เสียภาษีนะคะ ก็กดเลขที่ที่เราสมมุติขึ้นนะคะ หน้าต่อไปสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ ก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รหัสผู้จำหน่ายคนที่สามนะคะ S ขีดศูนย์สาม ชื่อบริษัท หัวเว่ยจำกัดนะคะ ที่อยู่ สามศูนย์ ถนนพระราม เอ่อ พระรามหกนะคะ เขตพญาไท กทมค่ะ กรุงเทพ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เลขผู้เสียภาษีตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าเป็นสมมติแต่ในการทำงานจริงเนี่ย เขาจะมีเลขที่ผู้เสียภาษีมาให้เรานะคะ ถ้าเป็น ผู้จำหน่าย เราก็กด เอฟ สิบ บันทึกถ้าบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ผู้จำหน่ายคนต่อไปนะคะ รหัส S ขีดศูนย์สี่ นะคะ ชื่อภาษาไทย บริษัท คริสตัล ฟอร์มูล่านะคะ จำกัดค่ะ ที่อยู่ หกหนึ่งห้า อาคารจิตอุทัย ชั้นเก้า ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพนะคะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ค่ะ เลขที่ผู้เสียภาษีก็กรอก ไปเลยนะคะ แล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ต่อไปคนสุดท้ายรหัส เอส ศูนย์ห้า ค่ะ ชื่อภาษาไทยเจ้าหนี้ สาธารณูปโภค ที่อยู่ไม่มีรหัสไม่มีนะคะ ไม่ต้องกรอกกด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ ไม่ต้องการบันทึกฐานข้อมูลผู้จำหน่ายต่อนะคะ กด Escape ออกได้เลยค่ะ แล้วก็กด Escape ออกอีกทีค่ะ แล้วเราก็กดข้อมูลก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็กด Escape ออกค่ะ ต่อไปเราจะมาบันทึกรายชื่อลูกค้านะคะ ดูได้ตามกรณีศึกษาหน้าที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า จากหนังสือตำราเรียน ACC สองสองสี่ศูนย์ นะคะ เราจะไปเพิ่มรายชื่อลูกค้าเข้าไปที่ระบบขายค่ะ คลิก Workflow นะคะ ไปที่ Setup Master File ไปที่เพิ่มและแก้ไขรายชื่อลูกค้าค่ะ เราจะเพิ่มชื่อลูกค้านะคะ อันนี้เห็นว่าเปล่าไม่มีรายการเพิ่มมาก่อนนะคะ เพราะเราไม่เคยชี้รายการลูกค้ามาก่อนนะคะ เราจะเพิ่มรายการลูกค้ากด เอฟ สาม หรือเพิ่มค่ะ ต่อไปชื่อรหัสตาม Case study ตามกรณีศึกษาหน้าที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะคะ รหัสลูกค้าคนแรกค่ะ ซี ศูนย์หนึ่ง ชื่อบริษัท จักรยาน แอล เอ นะคะ ที่อยู่ ห้าแปด ตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม รหัสไปรษณีย์ เจ็ดสามหนึ่งหกศูนย์ หน้าต่อไปเลขที่ผู้เสียภาษีก็กรอกตามนึกคิดเลยนะคะ แล้วก็มาที่หน้าที่สามนะคะ ตรงสาขาสำนักงานใหญ่หรือไม่ตอบใส่ N ถูกต้องแล้วนะคะ รหัสสาขาในรายงานภาษีเราจะใส่เปลี่ยนรหัสสาขานะคะ เราจะใส่เป็นศูนย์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 สองอ่าศูนย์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 หนึ่งนะคะ ศูนย์สี่ตัวแล้วก็หมายเลขหนึ่งนะคะ ชื่อสาขาก็คือนครปฐมค่ะ บันทึกอ่าแล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะกรอกรายละเอียดเสร็จแล้ว ชื่อลูกค้าคนต่อไปนะคะ รหัส ซี ศูนย์สอง ค่ะ บริษัท ฟิล์มลามิน่าค่ะ ที่อยู่นะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หมู่สิบแปด ถนนตลิ่งชัน เขต ทวีวัฒนา กทมนะคะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ หน้าต่อไปเลขที่ผู้เสียภาษี ก็เรียบร้อยนะคะ จะนิ่งตามมือเลยค่ะ หน้าที่สามนะคะ ตรงรหัสสาขาในรายงานภาษี เราจะใส่เป็นรหัสสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ ศูนย์ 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 สาขาสำนักงานใหญ่ เสร็จเรียบร้อยกด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ลูกค้าคนนี้ที่สามนะคะ รหัส ซี ศูนย์ สาม ค่ะ ชื่อภาษาไทย บริษัท บิสโตรนะคะ จำกัดค่ะ ที่อยู่ แปดแปด ซอยสาม ตำบลมะขาม อำเภอ พัฒนา จังหวัดระยองนะคะ รหัสไปรษณีย์ สองหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ เลขประจำตัวผู้เสีย ก็ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ตรงสาขาเนี่ย เราจะใส่เป็นสาขา เป็นสาขาระยองนะคะ ศูนย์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 สอง สาขาจังหวัดระยองค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เมื่อการบันทึกรายชื่อลูกค้าต่อนะคะ กด Escape ออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการบันทึกรายชื่อลูกค้าที่ระบบขายนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะ